ผู้ชายคนนี้ชื่อเฟส แต่เพื่อนๆชอบเรียกจ่อย มีน้องสาวชื่อนานา เป็นเด็กเรียนเก่ง ได้รับรางวัลหลายอย่าง เฟสชอบเก็บขยะทุกครั้งที่เขาเห็น เฟสและน้องเดินทางไปโรงเรียนโดยรถจักรยานมีน้องซ้อนท้ายทุกวัน ระหว่างเดินทาง เขาจะหยุดรถทันทีที่เห็นขยะ แล้วเก็บใส่ถุงไว้หน้ารถทุกครั้ง
เจ้าสิจอดรถเฮ็ดหยังมื้อนี้ข้อยสิไปรับรางวัลอยู่โรงเรียน เจ้าน่ะ มีแต่เก็บขยะอยู่นั่นละบ่เคยได้รางวัลกับข้อยจักเทื่อ ไอ้เฟสไอ้จ่อย
ฟ้าวหลายให้อ้ายเก็บขยะก่อน
ช่วงเช้า กิจกรรมก่อนเข้าแถว นักเรียนทุกคนจะต้องเก็บขยะรอบอาคารเรียน เฟสจะเก็บขยะคนเดียวเป็นประจำ ซึ่งเพื่อนๆคนอื่นๆจะเล่นไม่สนใจเก็บขยะจนกระทั่งครูเดินมา
ครูครูมาแล้วไปเก็บขยะกันเลยมาเก็บขยะครูสิตี ไปหาเก็บไปหาเก็บขยะมาเลยไป
ใครไม่มีขยะคะ
มีขยะมีขยะ
เธอไม่เก็บขยะมาใช่ไหมคะครูจะลงโทษเธอไปเก็บอีกยี่สิบชิ้น วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันคะนักเรียนอ่านพร้อมกันสิคะ
ความดีทำได้ทันทีไม่ต้องรอให้ใครเห็น
ใช่แล้วค่ะความดีทำได้ทันทีไม่ต้องรอให้ใครเห็นอ้าวมีใครบ้างที่อยากจะมาเล่าเรื่องความดีให้เพื่อนฟังบ้างคะเอายกมือหน่อย
ผมครับ
จอยมึงสิออกไปว่าหยังคือยังบ่เห็นไอ้ความดีหยังเลย
ความดีของผมเริ่มมาจากถุงใบนี้ครับ เป็นเพื่อนที่ดี ที่ช่วยผมเก็บขยะทุกครั้งที่เห็นครับ ถึงแม้จะเป็นความดีที่ไม่เหมือนใคร แต่ผมมีความสุขใจที่ได้ทำสิ่งนี้ครับ
อ๋ออ้าว
ไปปั่นดีๆนะมึงไปปั่นกูจำเขตนะ ไปดิ
หยุด เดี๋ยวข้อยสิเก็บขยะ
ไอ้จ่อยจะสิจอดรถเฮ็ดหยังเร็วๆแน่ก็จะฝ่าไปแลน
นี่แหละคือความดี ทำได้ทันทีโดยไม่ต้องรอให้ใครเห็น ไม่ต้องมุ่งหวังสิ่งตอบแทนรางวัลหรือคำชมใดๆ อยากให้ทุกคนในบ้านเมืองเราทำได้อย่างไอ้จ่อยของเพื่อนๆคนนี้ จะทำให้โลกสวยงามและน่าอยู่ยิ่งขึ้น แล้วคุณล่ะ มีความดีแบบนี้หรือยังคะ